Samsung Service สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพูดถึงสินค้าใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือ Galaxy Fold สาม นะคะ Galaxy Fold สาม นะคะ ให้จอด้านในมาขนาดใหญ่ถึง เจ็ดจุดหก นิ้วเลยนะคะ ซึ่งเหมาะกับการทำงานมากๆนะคะ หรือว่าผู้ที่ชอบทำงานผ่านมือถือนะคะ จะต้องถูกใจสิ่งนี้นะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะมาแนะนำนะคะ ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Multi Active Window นะคะ ซึ่งเป็นการใช้แอปสามแอปพลิเคชันนะคะ พร้อมกันบนหน้าจอเดียวกันนะคะสำหรับคนที่ทำงานนะคะ มักจะพบปัญหาว่าเราต้องเปิดไฟล์งานหรือว่าเปิดแอปพลิเคชันนะคะ หลายแอปพลิเคชันพร้อมๆกัน ดังนั้นนะคะ จะแนะนำให้ใช้ฟีเจอร์นี้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ ขั้นตอนการเปิดก็ง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
ขั้นตอนในการเปิด Multi Active Window นะคะ หนึ่ง กดย่อแอป หรือปุ่ม Reset แอปนะคะ ให้หน้าจอย่อนะคะ สอง กดที่ไอคอนแอป เลือกเปิดมุมมองแบบแยกหน้าจอนะคะ สาม กดเลือกแอปที่ต้องการค่ะ เพียงเท่านั้นนะคะยังไม่พอหากเราต้องการแอปที่ สาม นะคะ เพียงแค่เรากดสไวป์ที่ขอบด้านข้างแล้วนะคะ แล้วเปิดแอปใน Taskbar นะคะ เพื่อใช้งานแอปที่ สาม นะคะ พร้อมกันเพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถใช้งาน สาม แอปนะคะ นอกจากนี้เรายังปรับขนาดของแอปนะคะ ได้ตามต้องการเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ